ผมก็นึกว่ามันกระถาตั้งนาน
หาของในตู้
เฮียเจอโดนัท
เอามากินทำไมอ่ะ
เพิ่มเลือด
ฉันขอมั่ง อยากกิน เฮ้ยฉันเจออะไรก็ไม่รู้เฮ้ยกระดาษชำระ เฮ้ยเอา
กระดาษเช็ดตูดกระดาษเช็ดตูด มันเอาไว้หิวมันเอาไว้หิวตัวเอง
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
เฮียก็เจอกระดาษชำระเหมือนกัน
เฮียห้องน้ำ
อุ้ย ทุกคนโดดเรียนกันเถอะ
เอาไว้ให้เช็ดตูดไงมันมีห้องน้ำเอาไว้ให้เช็ดตูด
โดดเรียนกันเถอะ
ไม่เลย
จีจะโดดเรียนกันไหม
โดด ฉันชอบ
ดู
ฉันไม่อยากเ
แต่
เดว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 
เราจะไปคริสต์มาส ending กัน
ใช่ นี่เพื่อนไง
ว้าวฉันต้องการจะเอาของให้เยอะกว่านี้นะอย่าเพิ่งเรียกฉันนะ โดนัท โดนัทไปแล้ว
อยากกินอีกเด้
เอ้า
กระดาษชำระอีกแล้ว
จีชอบกินกระดาษชำระเหรอ
ไม่
จีดู
เฮียไปไหน
ทุกคนโดดเรียนกันเถอะ
ไปไหน
โดดเรียนกัน
เฮียอยู่ข้างนอกเหรอ
จีเร็วๆ
ไหน
เห็นเฮียไหมจีนี่ออกมา
ไหน
ออกมาเดี๋ยวโดนครูจับได้
อยู่ข้างนอกเหรอ
เออ
นี่ไง
เร็วๆเร็ว
ไปกระโดด
มานี่มานี่จีมานี่มานี่จี
มาโดดเรียน
จี
ตามมาดูเนี่ยข้างหลัง
โดดเรียนผิดที่เนี่ยโดดเรียนผิดที่ เราจะโดดเรียนไปร้านขายขนมกัน
เฮียเพื่อนเขาใช้เบาะขับ
เขาเรียกกันว่าคนนั่งแบบมีสไตล์แบบไม่ต้องใช้ขา
คน
อย่ารอหนูด้วย
แบบ เฮียรอหนูด้วย
เอ้ามาแล้วมาแล้วสวัสดีจ้าวันนี้ พี่ครับวันนี้ผมมาโดดเรียนครับมีที่ซ่อนดีๆไหมครับ
ไม่มี
กิฟ
มีแต่คนปุ้นแต่
โคโรนา
คน เอากระดาษชำระมาวะ
จีจะกินกระดาษชำระแล้วอ่ะไม่มีอะไรจีเห็นไหมปกติตรงนี้ของมันจะเยอะมากเลยเนาะ
ในโชว์อยู่ไหน
เฮียกระโดดโลดเต้นอยู่ เฮียกำลังฝึกท้าทายตัวเอง
ฟักฟัก
ฟัก แล้วตรงออบบี้อะจีอยู่นิ่งๆก็ได้นะเพราะว่าถ้ามีใครไปถึง
อุ้ยข้างนอก เฮียข้างนอกออกไม่ได้อ่ะ
จีดูมีรถถังด้วยรถตำรวจก็มา วิวฉันต้องการจะโดดเรียนนะจ๊ะ
เฮียเปิดไม่ได้อ่ะ
ก็เขายังล็อกอยู่จีรู้ไหมต่อไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เธอรู้บ้างไหม
ข้าไม่รู้
เปิดจอเลยเหรอ
ฮะ เธอรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราโดด
น่ากลัว กระดาษชำระนี่กินได้หรอ
กินกินไปเหอะพลังชีวิต เฮียก็มีตั้ง3อันเนี่ย
โอ้
โดนัทอยู่2กระดาษชำระ3แล้วก็กล่องพยาบาลอีก 3
ฉันมีหัวเพื่อนฉันมีหัวเพื่อนสอง
อุ้ยจิครูใหญ่มาว้ายตายแล้ว
ตาย
ตายแล้วครูใหญ่มาจิครูใหญ่มาครูใหญ่มา no no ไม่นะ ครูใหญ่มาจิ
เฮียอยู่ไหน
จิเห็นไหมผู้ชายคนนั้นอะ
ไหน ไหน
ที่มีตัวอักษรอะ
อ๋อเนี่ย
ไม่คนนี้
คนไหน
คนนี้ ครูใหญ่
คนเนี่ย
เขามาตามตัวเรา
ครูใหญ่ มาทำไมเดี๋ยวเอากระดาษชำระให้กินเลย
<laughs> กลับไปที่โรงเรียน
เฮียไปยังไง
เห็นไหมไม่น่าโดดเรียนเลยครูใหญ่ครูใหญ่แม่ดูนี่มันแปลว่าอะไรอะ Welcome to
เพื่อนออกไป
detention
ออกไปกัน ไปเอาของกัน
เธอเดี๋ยวเธอก็ตายกะ
ไปเอาของกัน น่ากลัวเฮีย ทำไมต้องนั่งอ่ะ
เฮีย วาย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 
เพื่อนช่วยกันผลักประตูเร็ว ได้ได้
ภาพบ่ได้นี่ ไม่ได้ ว่าจิ
ผู้ใหญ่ไม่ให้ออก
ก็ใช่ไง
ทำไมอ่ะ
เอาครูใหญ่ออก
เฮีย ผู้ใหญ่ออกมาไม่ทิ้งเรา ทำยังอ่ะ แน่จริงก็มาต่อยฉันหมัดเดียวดีซอมบี้
เดี๋ยวจีตายคนแรกเลยนะ คนหนึ่งเขารู้หมดนะว่าต้องทำอะไรแต่จีอ่ะ อย่าทิ้งจีเลยนะ เฮียคำเตือนไว้จีต้องเดินตามเฮีย
ได้
เดี๋ยวถ้าตรงไหนเฮียบอกให้จีอยู่นิ่งๆจีก็อยู่นิ่งๆโอเค
โอ้เฮียเนี่ย เฮียฉันเป็นนัก
จี
เฮียอยู่ข้างหน้าประตู
ว้ายตายแล้ว จีว้ายตายแล้วซัมบี้
เฮียตายก่อนน้อง
ซัมบี้สุดน่ารัก น่ารักจังเลยซัมบี้น่ารักจังเลย
น่ารัก น่ารัก จะเอากระดาษชำระมาฟาดหัวนั่นน่ะ
<laughs>
จะเข้ามาทำไม
จีจะกินกระดาษชำระแล้วเหรอ
กินแล้วเอื้อ
ฟูจิมามอยมามอย
ฉันมีแค่กระดาษชำระแค่นี้เฮียมีโดนัทโอ้โห
จีก็ต้องกินกระดาษชำระประทังชีวิตไปก่อนไง
เฮียออกไปได้เปล่า
อุ้ยครูใหญ่มาแล้วว้ายครูใหญ่โดนกัดแล้วว้ายว้ายตายแล้วจีเฮียติดบั๊ก
อะไร
จี เฮียติดบั๊ก
อยู่ตรงไหน
เฮียอยู่ใต้ตู้ หาติดบั๊กแล้ว เมื่อกี้เฮียติดบั๊กเฮียติดอยู่ในพื้นน่ะ
ผู้ใหญ่ เปิดประตูให้ผมแน่ๆครับซอมบี้มาเลย
เพราะทุกคน
เฮียข่าว เต้น
เพราะจีภาพไม่ชัดเลย
น้องโก
ชาวเดนโอ้ย
ขนาดกองตะโกนเสียงดัง
เฮียดูดิ เฮ้ยน่ากลัว เฮีย
ใครมาบังทีวี
จียังไม่ต้องจุดจีเสีย
Go to bus ดีกว่า ทีไม่กดตรงนี้ว่าเราจะไปที่รถตู้และออกจากที่นี่กัน
แล้วก็กดตรงไหน
เฮียกดให้แล้ว ทุกคนแปะ
ออกไป
โดดเรียนแล้วยังจะหนีคุณครูอีก
มันมีทางชี้บอก
จีตามเฮียมา
ตามมาแล้ว ฉันตามมาอยู่ติดๆเลย เฮียแซงฉันได้เลยนะเนี่ยเด็กแซง
จีได้ไงเห็นปะรถ
เนี่ย
เรารอดแล้ว
จริงเหรอ
ยังเฮียแค่โม้ไปเล่นๆ
แน่มันไม่รอดหรอก
ขึ้นทีหลังรวมกันรีบ
ฉันขึ้นแล้ว ใครขับเนี่ย
เออจีใครขับอ่ะ
ซอมบี้
ไม่ คนอื่นขับ
โอ้ยตายแล้ว
ตายไร
ไม่มีอะไร
เฮ้ย จอดแค่นี้เองเหรอ รถไหลเนี่ยจอดแค่นี้โอ้โหคิดว่ากระจอดชาวบ้านโอ้
จีรถมันพังแล้ว
ต้องเข้าบ้านเนี่ยเหรอ
อืม
ลุง เพื่อน ต้องทำยังไง
ลุงเซตักมิสเตอร์ซี
เฮียอยู่ไหนอะ
ICU
กระโดดเข้าเหรอ
อืม
เฮ้ยเฮียลุงแซนตาคลอส
ลุงแซนต้าคอสน่ารักจังเลย
เข้าบ้านของลุงตู่คนนั้น
ฮะเข้าบ้านของใครนะ
ลุงตู่
จี
อะไร
จี เข้าบ้านลุงตู่ไม่ได้
เฮียทำอะไรอ่ะ
กินลูกอมไงงำงำงำ
เฮ้ยกินยังไง
จีจะเข้าบ้านลุงตอนนี้
เฮียกินยังตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเอา อะไร
แอะขอบคุณที่มาแอดนะจ๊ะ
เอาอะไรเอา3 อัน บอกเลยว่า
จีตามที่เขาบอกเราจะไปตรงนี้กัน
ตรงไหนอ่ะ
ให้อยู่ตรงลูกอม
เฮีย จะกินไม่ไอ้อ้วนเลยเหรอ
อุ้ยจีนี่อาวุธไงอาวุธ
เอาอะไร
ลูกอมไง
ลูกอมอาวุธ
เออจีได้อาวุธมาแล้ว
มันตีได้ปะ
ไปแล้ว
เฮีย อยู่ไหน อยู่ข้างล่างเหรอ
ตามมา
อยู่ข้างล่าง
จี
ตามเฮียไป
ให้เข้าห้อง เฮียอยู่ไหน เฮียอยู่ไหน อยู่ไหน
ก็อยู่ข้างล่างด้วยกันแล้วไง
อะโธ่ไม่รอคนเลย
เอ้าก็ไปด้วยกันไง
เฮียเสื้อสีอะไร
เอ้าก็เสื้อลายพิซซ่าไง
ได้เสื้ออะไรไปค่ะ
นี่ไง
เอาของขวัญเฮีย เอาของขวัญของลุงแซนต้า
โหอุ้ย ซาตากอดว้าวนั่นมันคุณลุงนี่นะคุณลุงมาแล้วคุณลุงจะตามตัวเรากลับบ้านแล้ว
ไหน ใครอะคุณลุง
ลุงตู่ <laughs> มาตามตัวเรากลับบ้านแล้วจีเห็นไหมลุงอ่ะที่ใส่ชุดสีแดงๆอ่ะลุงตู่
ไหนอะ
เขาจะมาตามตัวเรากลับบ้านแล้วไอ้
ซานตาคลอสเหรอ
ลุงตู่ ไอ้ว่าซานตาคลอส
ซานตาคลอสโยนของขวัญระเบิดใส่เรา
ออก YouTube ไม่ได้นะคำนี้
แหม จะเอาใช่ไหม เลือดเต็ม
กระโดดเพื่อนกระโดด หายบักแน่นอน
แป๊บนึงฉันไปสู้กับซานตาคลอสก่อน ขึ้นไปสู้กับเขา พวกเราก็ปาลูกอมใส่ พวกเรามีกระดาษเช็ดชู่ให้เบ้า
จีกินกระดาษเช็ดชู่
ฉัน
ล้างเลือดล้างเลือดกินกระดาษชำระ
ไม่ ฉันโดนมัน ตีแล้วกระดาษทิชชู่ฉันก็กินไปแล้ว เฮียทำไงดีพี่ เฮียติดบั๊ก เฮียติดบั๊กขอออกหน่อย เฮียฉันติดบั๊ก
จีไม่ได้ติดบั๊กจีออกมาได้
เอา รับ
จริงด้วยนะจีติดบั๊ก
ฉัน ติดบั๊กเหรอ เฮียฉันติดบั๊ก โอ
เฮียกินกระดาษชำระ
้ เฮียแล้วลุงก็มาช่วยฉันแหละ อะไร มันทำยังไง อ้าวเฮีย ฉันติดบั๊กฉันไม่โดน มันตีอ่ะ ฉันติดบั๊กอยู่
เฮียก็ไม่รู้
ฉันต้องไปช่วยเพื่อนๆให้ได้ เฮียทำไงอ่ะ เฮียติดบั๊กเฮียยังทำได้ไง อ๋อฉันต้องไปสู้กับลุงแซนต้า เฮียฉันกำลังสู้อยู่ เฮียเห็นป่ะฉันกำลังตีอยู่ เอาอยู่
เอา
อุ้ย เจ็บ เฮียเดี๋ยวฉันช่วยนะเพื่อนขึ้นมาตีมัน เฮียขึ้นมา ฉันกับเพื่อนกำลังตีอยู่ มันตายยังอ่ะ โอ้ บะ ไม่สู้ไม่ได้เลยล่ะ
กินโดนัทก่อน
สงสัยฉันต้องลง ก่อนที่เพื่อนๆฉันจะ ตายหมด
ทำไมซอมบี้มันเหนื่อยจังเลยอะจีอะไม่ยอมลงมาช่วยอะ
ฉันติดบั๊กฉันลง
ออกไม่ได้น้องออกไม่ได้
เดี๋ยวฉันก็ลงมาช่วยก่อน อู้ เพื่อนทำไมออกมาไม่ได้ ก็แค่นี้แหละนะ ข้าแค่ติดบั๊กแค่นี้ เฮีย
จีเฮียผ่านจีพวกเราผ่านแล้วคริสต์มาสเอนดิ้ง
งั้นฉันก็ไม่หาฉันก็อยู่ในรถแล้วใช่ปะ ฉันก็หายติดบั๊กแล้วเหรอ
น่าจะนะ
เฮียฟูจิไม่ไปด้วย
จีหายติดบั๊กแล้ว ฮะ จีหายติดบั๊กแล้ว
ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ช่วยฉัน
บุยยังไม่จบอย่าเพิ่งนับจบจับจ้ะ
เพื่อนเฮียเพื่อนกระโดดลงไปหลายคนเลยอะ
บ๊ายบายวันนี้เราก็จะมา เล่นแค่นี้นะครับ ใครอยากให้เราทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาอย่าลืมติดตามช่องฟูจิแชนแนลและโชจิซีเจด้วยนะครับ ลืมไปชื่อช่องของฟูจิแชนแนลมันเป็นภาษาไทยนะครับโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครั
ออกแล้ว
บ จะออกเร็วจังนึง บ๊ายบายไม่เมื่อยไม่